มรถได้เลย มั่นใจไม่แท้ด้วยนะลูกค้ากันนี้แบบที่หกสิบแล้วนะลูกค้าตามบริการเลยค่ะ ลูกค้าสามารถชมรถก่อนได้เลยนะคะ ล้อแม็กก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้ามีแบ็คไลเนอร์ให้กระจกไฟฟ้าด้วยค่ะลำดับที่หกสิบค่ะ
ค่ะ ฉันได้ค่ะอันนี้ หกสิบ นะมิตซูบิชิไทรทันค่ะ ด้วย cab สิบประตู Ralliart ลูกค้าค่ะรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะ เก็บเป็นนวดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีรับการเล็กไม้มั่นใจไม่แท้ เค เอ มีค่ะต้นสะพานสมีให้ด้วยลำดับที่ หกสิบ นะคันนี้ราคาเปิดประมูล สองแสนหกหมื่น บาท
เปิดราคาเลยไหมคะ
สองแสนหกหมื่น ราคานี้ลูกค้าหารับได้อยู่แล้ว ราคานี้เปิดราคาได้
เปิดราคาได้เลย
มั่นใจไม่แท้ด้วยเลขไมล์สี่หมื่นกว่ากิโลขอบคุณมากค่ะออนไลน์เปิดราคามาแล้วซึ่งต่อทำราคาได้ได้มองนี้รีเชนได้ค่ะสองแสนหกหมื่นบาทแข่งขันราคาได้เลยยกได้หน้าหน้าลานสองแสนหกหมื่นบาทที่ออนไลน์สองแสนหกหมื่นบาทค่ะสองแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้สตอบบิดได้ได้ผลรีเชนได้ลูกค้าสามารถตรวจสอบควบคู่ไปตรวจสภาพได้เลยนะสองพันสี่พันสตอบบิดได้ค่ะสองแสนหกหมื่นสี่พันสตอบบิดได้สองแสนหกหมื่นสี่พันสองแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสองแสนหกหมื่นสี่พันบาทหกพันราสู้สองแสนหกหมื่นหกพันสองแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นหกพันนับสองหกแปดเรสู้เป็นได้ค่ะสองแสนหกหมื่นแปดพันสองแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นแปดพันนับสองสองแสนหกหมื่นแปดพันบาทที่สามศูนย์เจ็ดศูนย์ระเบียนสตอบบิดได้ค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นบาทสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่งสองเจ็ดสองเจ็ดสี่ต่อกันได้ค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันสตอบบิดได้ค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดพันราคาสู้อีกไหมไหมคะสองเจ็ดแปดแปดศูนย์ตามมาค่ะสองแสนแปดหมื่นบาทสองแสนแปดหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นสองพันราคายังสตอบบิดได้ค่ะสองแสนแปดหมื่นสองพันสี่พันสตอบบิดได้สองแสนแปดหมื่นสี่พันสองแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นสี่พันหกพันค่ะสองแสนแปดหมื่นหกพันสองแสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแปดแปดอีกไหมไหมคะสองก็ได้ค่ะสองแสนแปดหมื่นแปดพันสองเก้าศูนย์ราคาเปลี่ยนสตอบบิดได้สองแสนเก้าหมื่นบาทสองแสนเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งเก้าสองออนไลน์สองแสนเก้าหมื่นสองพันสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นสี่พันราคายังซื้อต่อไหมคะหน้าร้านยกได้ค่ะสองเก้าหกราคาเปลี่ยนอีกไหมสองมายกได้เลยค่ะสองแสนเก้าหมื่นหกพันสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองสองเก้าแปดราคาสู้อีกมาเรเชียนได้ค่ะสามแสนบาทราคาเปลี่ยนสองพันราคาสู้สองแสนสองพันบาทสองแสนสองพันบาทนับหนึ่งสองแสนสองพันบาทนับสองสองแสนสองบาทที่สามศูนย์สองสองเก้าสู้ต่อไหมสู้ต่อไหมได้มองกันนี้เรเชียนได้สี่พันราคาเปลี่ยนสวิตได้ค่ะหกพันค่ะสองแสนหกพันบาทสองแสนหกพันบาทนับหนึ่งสองแสนแปดพันราคายังสู้สู้ต่อยกได้สองแสนแปดพันบาทหนึ่งศูนย์ราคาเปลี่ยนสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาตัวนี้สองพันราคายังสู้ต่อไม่ได้ค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะราคาตอนนี้ลูกค้าขาพิจารณาก่อนได้นะสองแสนหนึ่งหมื่นบาทที่สามศูนย์สองสองเก้าสู้ต่อให้ราคาได้สี่พันยังสู้แข่งขันราคามาค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับ อะไร อะไร นับหนึ่ง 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 นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง
สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะที่สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสู้ต่อมาได้วันนี้ริเชนได้สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทออนไลน์
นับสอง
นับ
เปลี่ยนค่ะ
หกพันหน้าล้านยังสู้กับสตาร์บิดมาค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดพันยังสู้อยู่สตาร์บิดได้ค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามศูนย์หนึ่งสามสตาร์ไม้นั่นราคายกได้เลยสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทราคานี้ที่ออนไลน์สองศูนย์ราคายังสู้นะคะสตาร์บิดได้ค่ะสามแสนสองหมื่นบาทสามแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นบาทนับสองสามแสนสองบาทสองพันออนไลน์ก็ยังสู้ค่ะสตาร์บิดได้สามแสนสองหมื่นสองพันสามแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นสองพันนับสองสามแสนสองหมื่นสองบาทราคาออนไลน์สี่พันหน้าลานสามแสนสองหมื่นสี่พันสามแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นสี่พันนับสองสามแสนสองหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์สามแสนหมื่นหกพันสามแสนหมื่นหกพันแปดพันหน้าลานค่ะสามแสนสองหมื่นแปดพันสามแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นแปดพันนับสองสามแสนสองหมื่นแปดพันบาทราคานี้หน้าลานประมูลซื้อต่อตามราคาได้สามแสนสองหมื่นแปดพันบาทหน้าลานประมูลค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามไหมค่ะ
สามแสนสองหมื่นบาทลูกค้าใช้ป้ายหมายเลข แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะประมาณสามแสนสองหมื่นบาทประมาณนะที่นำประมูลได้ไปขอบคุณนะคะ